หมดยืนขึ้น นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู
ครับสวัสดีครับนักเรียนนั่งลงได้ครับ ครับอ่ะ ยิ้มหน่อยเนาะวันนี้มีความสุขเนาะเราจะมาเรียนเรื่อง คำบอกช่วงเวลากันนะครับอะไรคือคำบอกช่วงเวลาคำบอกช่วงเวลามีความสำคัญอย่างไรอยากให้นักเรียนทุกคนโฟกัสมาที่หน้าจอก่อนนะครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวคุณครูจะให้พวกเราดูรูปรูปหนึ่งเออ รูปนั้นคือรูปอะไรถามคนที่นั่งตัวไม่ตรง เอ๊ะรูปนั้นคือรูปอะไรเนาะรูปนี้เป็นรูปโบราณไหมโบราณเราเรียกรถอะไรเอ่ย รถรางรถรางไม่ใช่เรื่องราวที่เกิดในปัจจุบันแน่นอนเป็นเรื่องราวที่เกิดในอดีตครับผมรถรางเนี่ยนะครับสมัยก่อนเนาะประเทศไทยเรายังไม่มีรถไฟใช้เราใช้รถรางนะครับซึ่งรถรางเนี่ย ไม่ได้เติมน้ำมันรถรางเราใช้อะไรเป็นเชื้อเพลิงครับ ถ่านหินนะครับรถรางถึงจะสามารถวิ่งได้ใช้ถ่านหินแทนน้ำมันเนาะสมัยก่อนยังไม่มีน้ำมันนะครับก็ใช้แบบนี้แล้วถามหน่อยรถรางเนี่ยวิ่งเร็วไหม การนั่งรถรางมีที่นั่งสะดวกสบายไหมมามีแอร์ไหมไม่มีนะครับนี่ครับรถรางเนาะในอดีตเนาะก็จะวิ่งในเมืองหลวงนะครับนี่ครับรถรางเนาะทีนี้มาดูปัจจุบันเรามีรถอะไรรถไฟ นั่งได้ยาวๆเลยครับมีแอร์ไหมมี มีแอร์นู่นครับมีที่นอนด้วยปัจจุบันรถไฟมีที่นอนด้วยนั่งยาวๆถึงอุบลบางคนไปถึงปัตตานีบางคนออกสุไหงโกลกบางคนไปดังบาดังเบซาบางคนนู่นไปยังเชียงใหม่นะครับไปเที่ยวได้หนองคายก็ไปได้ มีรถไฟให้นั่งสะดวกสบายรถแอร์ดีมากหรือว่าอยู่ในกรุงเทพรถอะไร รถไฟฟ้าร้อนๆอุ้ยไปห้างสรรพสินค้าเหนื่อยมากมานั่งบนรถไฟฟ้าเป็นยังไงครับเย็นไหมเย็นสบายสะอาดด้วยนะครับอ่ะ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องของเราเลย คำบอกช่วงเวลาของเราเนาะ อ่ะคำบอกช่วงเวลาก็คือเวลาที่เริ่มต้นของเหตุการณ์หนึ่งแล้วก็ไปสิ้นสุดอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับ ก็จะบ่งบอกว่า มันเป็นช่วงเวลาใด อย่างเช่นตอนนี้เรามาเรียนเป็นอะไรครับปัจจุบันนี้แบบปัจจุบันเมื่อเช้าฉันเคารพธงชาติเป็นเรื่องราวของอะไรครับ อดีตเห็นไหมครับแล้วก็ ฉันจะกลับบ้านสี่โมงเย็นเป็นเรื่องราวของอนาคตนี่แหละครับเขาเลยแบ่งออกเป็นว่าจากเหตุการณ์หนึ่งไปสิ้นสุดเหตุการณ์หนึ่งนะครับเราแบ่งออกเป็นสามช่วงเวลาด้วยกันคือหนึ่ง อดีตสองปัจจุบันสาม อ่ะมารู้จักอดีตกันก่อนอดีตคืออะไรอดีตก็คือช่วงเวลาที่มันเป็นยังไงเอ่ย ผ่านไปแล้วเอออดีตมันผ่านไปแล้วเช่นอะไรคำที่มันบอกช่วงเวลาเมื่อวานหรือเดือนที่แล้วเมื่อวานผ่านไปยังครับ ผ่านไปแล้วเดือนที่แล้วผ่านไปยังครับผ่านไปแล้วหรือปัจจุบันเป็นอยู่กำลังเป็นอยู่ตอนนี้คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเช่นคำว่าวันนี้หรือ เดือนนี้นะครับ หรือว่าคำบอกช่วงเวลาสุดท้ายก็คือเรื่องของอนาคตอนาคตเป็นช่วงเวลาที่ยังมาเป็นยังไง ยังมาไม่ถึงอย่างเช่น มีคำอย่างเช่นพรุ่งนี้หรือปีหน้านั่นเองพรุ่งนี้มาถึงหรือยังครับ ยังปีหน้ามาถึงยังครับ ยังนะครับอ่ะทีนี้มาดูมาตอบพร้อมกันว่าคำต่อไปนี้เป็นอดีตปัจจุบันหรืออนาคตตอบให้เสียงดังฟังชัดใครตอบเสียงดังสาธุขอให้คนนั้นสวยๆหล่อๆกันนะจ๊ะอ่า มาตอบพร้อมกันเมื่อวาน ดัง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 วันนี้ ครั้งหน้า ปีที่แล้ว สัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์นี้ พรุ่งนี้ ปีนี้ ครั้งนี้ สัปดาห์หน้า ครั้งก่อน ครั้งก่อนเป็นอดีตนะคะปีหน้า อนาคตคราวนี้ ปัจจุบันชั่วโมงนี้ ชั่วโมงที่แล้ว สมัยหน้า คราวก่อน สมัยนี้ สมัยก่อน ปีนี้ คราวหน้า ปีที่แล้ว ชั่วโมงหน้า ปีหน้า เก่งมากปรบมือตัวเองหน่อยโอ้สุดยอดเด็ดยอด very good นะครับก็ถูกต้องหมดเลยที่เราบอกมาแสดงว่าพวกหนูรู้แล้วว่า คำเหล่านี้บ่งบอกช่วงเวลาได้ทีนี้มารู้จากวิธีการที่เราจะทำให้มันเป็นประโยคเรารู้แล้วอย่างเช่นอันนี้ครับเมื่อวานคุ คุณพ่อพาฉันไปเยี่ยมคุณย่าที่ต่างจังหวัดเรื่องราวนี้เกิดขึ้นตอนไหนครับ เมื่อวานเป็นอะไรอดีตใช่ไหมครับเพราะเมื่อวานเขาผ่านไปยังเมื่อวานเนี่ย ผ่านไปแล้วนะครับปีหน้าน้อยจะเรียนอยู่ชั้นป สี่ ปีหน้าคือ อนาคตตอนนี้น้อยเรียนอยู่ชั้นป สี่ หรือยัง ยังเพราะมันยังไม่ถึงปีหน้านะครับ เป็นอนาคต ปีที่แล้วฉันไปเที่ยวทะเลกับครอบครัวปีที่แล้วเป็น อดีตนะครับผ่านไปยัง ผ่านไปแล้วปีที่แล้วเขาไปทะเลเนาะปีนี้ไปไหนไม่รู้เขาไม่ได้บอกไว้นะครับตอนนี้ฉันนั่งทำการบ้านวิชาภาษาไทยบ่งบอกว่ามันเป็นอะไรตอนนี้ ปัจจุบันก็คือตอนนี้แหละกำลังทำอยู่นะครับเมื่อก่อนฉันปั่นจักรยานไปโรงเรียนเป็นเรื่องราวใน เมื่อก่อนนู่นเมื่อก่อนมันผ่านมาแล้วใช่ไหมครับเป็นเรื่องราวในอดีตตอนนี้ก็อาจจะขี่ม้าไปโรงเรียนก็ได้หรือเขาอาจจะขี่รถเบนซ์ไปโรงเรียนก็ได้ใช่ไหมครับแต่เขาบอกว่าเมื่อก่อนเป็นยังไงขี่อะไรครับจักรยานนะเชื่อว่าพวกเรารู้อดีตปัจจุบันและอนาคตแล้วเดี๋ยวต่อไปให้ตัวแทนแต่ละกลุ่มออกมารับบัตรคำกับคุณครูนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะให้พวกเราเอาไปติดตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะครับจะมีจะมีจุดที่บอกว่าคำที่หนูได้เป็นอดีตปัจจุบันหรืออนาคตให้หนูนำบัตรคำที่หนูได้อ่านให้ดีว่าเป็นอดีตปัจจุบันและอนาคตหรือว่าอนาคตแล้วหนูก็ติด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 ให้ถูกต้องโอเคไหมครับอ่ะ อ่ะกลุ่มนี้ยกมาเดินมาทั้งกลุ่มเลยมาเดี๋ยวให้แต่ละกลุ่มดูเพื่อนนะว่าเพื่อนเราติดถูกไหมนะครับอ่ะเริ่มจากคนแรกเลย พรุ่งนี้พ่อจะพาไปบ้านคุณย่าที่ต่างจังหวัด อ่า พรุ่งนี้เนาะตอนนี้ผมยังหาหนังสือไม่เจอเลยครับ พรุ่งตอนนี้นะครับคราวนี้ฉันจะไม่พลาดที่จะไปเที่ยวกับแม่อ่าติดให้ถูกนะลูก ปีที่แล้วฉันเรียนอยู่ที่ต่างจังหวัดเออดูเพื่อนได้นะดูเพื่อนได้นะเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของแม่ฉันนี่อ่ะกลุ่มนั้นลุกเลยเอาข้างหลังก่อน อ่า วันหน้าผมขอไปเที่ยวด้วยนะครับวันหน้าอ่ะอ่านให้ดีนะเป็นอดีตปัจจุบันและอนาคต ช่วงก่อนเธอยังไม่สูงเท่านี้เลย ดูเพื่อนไว้นะครับชั่วโมงหน้าพวกเราเรียนวิชาสังคมศึกษา ให้ออกมาปีที่แล้ว ช่วงก่อนเดือนก่อนเมื่อตอนเช้าตอนนั้นเมื่อวานคราวก่อนเมื่อก่อนถูกต้องครับ ปัจจุบันเดือนตอนนี้คราวนี้เดือนนี้วันนี้ปีนี้ครั้งนี้ชั่วโมงนี้เดี๋ยวนี้ถูกต้องครับ อนาคตพรุ่งนี้วันหน้าชั่วโมงหน้าครั้งหน้าคราวหน้าสัปดาห์หน้าเดือนหน้าช่วงหน้าถูกต้องครับปรบมือตัวเองหน่อย เก่งมากเลยแสดงว่าพวกเรารู้นะครับว่าคำคำไหนเป็นอดีตปัจจุบันหรืออนาคตเดี๋ยวคุณครูเนาะจะให้มีใบงานที่ สองจุดหนึ่ง การใช้คำบอกช่วงเวลาให้พวกหนูเลือกคำนะครับที่ ที่อยู่ในใบงานนะครับเลือกมาหนึ่งคำแล้วแต่งประโยคเนาะเขียนประโยค อย่างละสามประโยคโอเคไหมครับนะครูมีคำให้แล้วอดีตปัจจุบันกับอนาคตเลือกมาหนึ่งคำเอ้ยเลือกมาสามคำในแต่ละข้อนะครับเขียนประโยคให้ดีนะครับผมให้สวยงามเลยนะลูกแต่งแต่งกันแต่งใบงานให้สวยงามนะครับ อ่ะต่อไปเป็นนฤปนาถนะคะอ้าวนฤปนาถจะมานำเสนอใบงานนะครับเอ๊ะถูกหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวพวกเรามาฟังเพื่อนกันว่าเพื่อนทำถูกไหม
ตอนนั้นฉันไปนอนกับพ่อที่โรงงาน
ถูกต้อง
เมื่อวานฉันเล่นน้ำ
ถูกไหมถูกต้อง
ปีที่แล้วฉันมีของเล่นน้อย
ถูกต้องครับปรบมือก่อนเอออ้าวอันที่สองปัจจุบัน
ชั่วโมงนี้ฉันเรียนวิชาภาษาไทย ปีนี้ฉันอยู่ ปีสพศสองห้าหกแปด ตอนนี้ฉันอยู่ชั้นปสอง
ถูกไหมถูกต้องปรบมือ อ่ะสุดท้ายอนาคต
พรุ่งนี้วันอังคาร เดือนหน้า สิงหาคม คราวหน้าฉันไปหาพ่อ
ถูกไหมครับถูกครับปรบมือดังๆเพื่อนหน่อยเก่งมากขอบคุณมากนะครับเอาละเราก็ทำใบงานเสร็จแล้วแล้วเพื่อนก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วครูคิดว่าพวกเราน่าจะมีความรู้ในเรื่องนี้ไหนใครเข้าใจเรื่องนี้บ้างยกมือขึ้นครับเอามือลงนะครับ อ่ะนักเรียนครับในเรื่องที่เราเรียนมาทั้งหมดหนูคิดว่าปัญหาหรืออุปสรรคมีอะไรไหม มีอะไรไหมครับในเรื่องที่เราเรียน
ไม่มีค่ะ
ไม่มีใช่ไหมครับ เข้าใจยากไหมลูกเรื่องนี้เข้าใจยากไหมครับ
ยากนิดหน่อย
นิดหน่อยนะครับแต่เราก็ต้องพยายามทำความเข้าใจปัญหาของเราก็คือเราอาจจะจำคำศัพท์ไม่ได้เนาะจำคำไม่ได้เนาะหลายคนจำคำไม่ได้เอ๊ะอะไรคืออดีตอะไรคืออนาคตอย่างนี้นะครับแล้วนักเรียนคิดว่าเรื่องที่เราเรียนในวันนี้เราจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเราได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ไหนใครคิดว่าสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเราได้ยกมือ อ้าวใช้ในชีวิตประจำวันเราได้อย่างเช่นอะไรบ้างครับเราจะได้พูดคุยสื่อสารรู้เรื่องไหม รู้เรื่องอะไรอีกลูกอะไรอีก ลำดับเหตุการณ์ได้ไหมได้นะครับโอเค พวกเราสามารถนำความรู้เหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันเราได้นะครับเอาละสำหรับชั่วโมงนี้เนาะวิชาประวัติศาสตร์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวใบงานส่งกับคุณครูนะครับเดี๋ยวเรานำส่งคุณครูเนาะหลังท้ายภาพนะครับโอเคครับวันนี้ก็การเรียนการสอนในเรื่องการบอกเวลาคำบอกเวลาก็สำเร็จลุล่วงด้วยดีนะครับอ่ะหัวหน้าห้องบอกครับ
นักเรียนทั้งหมดยืนขึ้น นักเรียนทั้งหมดขอบคุณคุณครู ขอบคุณค่ะคุณครู
ครับ